ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม BLACKZERO วันนี้เราอยู่ในเกม Kamen Rider Climax Scramble ใน อี พี ที่ หก แล้วนะครับ เราก็เดินทางมาถึง Mask Rider คนที่ หก ของ Heisei Rider ในเฟสแรกนะครับ ใน อี พี นี้นะครับจะเป็น Mask Rider ที่เกี่ยวกับปีศาจในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นธีมของเครื่องดนตรี พูดมาถึงขนาดนี้แล้วน่าจะเดาได้กันนะครับว่าคือตัวไหนนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ต่อจอยอีกจอยหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวไปเอามาก่อนนะ <laughs> ตั้งไว้ไกลนะวันนี้ สักครู่ มาแล้วนะครับ ขออนุญาต ต่อละ โอเค มาเล่นกันต่อนะครับ สำหรับ Mask Rider ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Mask Rider Hibiki เป็น Mask Rider ที่เป็นปีศาจของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะใช้ธีมของ เครื่องดนตรีแต่ละประเภทนะ ซึ่งพระเอกของเขาก็ใช้ กลองนะครับ ไม้ตีกลองเป็นอาวุธ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่ากลองหรือเปล่า แต่ว่าก็คือตีตีอ่ะ ในนี้ก็จะมีพระรองหลายคนนะครับ Mask Rider Hibiki ก็จะเป็นเครื่องดนตรีต่างๆ เช่นปี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเป็นปี่หรือเปล่า แล้วก็เป็นกีตาร์นะ ที่จำได้นะ น่าจะสามตัวนะ Mask Rider เรื่องนี้ ทั้งพระเอกพระรองครับ แต่ว่า ขอขอ ยอมรับเลยว่าผมไม่ค่อยได้ดู Mask Rider เรื่องนี้เท่าไหร่ เอ้า ไม่ได้เอา Hibiki มาเนี่ย เอามาตัวเดียวนะครับ ที่จริงเอามาสองตัวน่าจะโอเคกว่า อ่า นี่อาวุธของเขาก็จะเป็นไม้
お前を倒して
ตีกลอง
歴史を変える。
แล้วก็เวลาต่อสู้เขาจะเอาเข็มขัดนะ เข็มขัดของเขา มาเป็นกลอง มาดูท่าที่หนึ่งนะครับ ดูดีไซน์ของเขาก็ถือว่าเท่อยู่ เป็นปีศาจ อ่ะท่าที่หนึ่งนะครับ กด X ธรรมดา อ่ะเป็นการติดกลองนะครับ อันนี้เราต้องใช้ระยะประชิดหน่อย ติดกลองแล้วก็ตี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  แล้วก็กลองระเบิด อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า โอเค นี่ตีกลองครับ ไม่ได้ ระเบิดแบบนี้ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อ่ะกลองก็จะระเบิดแบบนี้ แต่ว่าระยะมันค่อนข้างที่จะใกล้หน่อยนะ ต่อไปท่าที่สองนะครับ กด B แล้วก็กด X อ่ากด B กด X เป็นการพ่นไฟนะครับ นี่เป็นการพ่นไฟออกมาทางปากนะเป็นไฟสีม่วงนะ นี่ อ่าต่อไปท่าที่สาม โยกอนาล็อกขึ้นบนแล้วก็กด X นะ มาดูกันนะหนึ่ง สอง สาม จะเป็นการสไลด์เข้าไปตีประมาณนี้ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการสไลด์เข้าไปตีระยะไกล
まだだ。まだ俺は。
ต่อไปนะครับโยกอนาล็อกลงล่างแล้วก็กด X โอ้เป็นการตีลูกไฟนะ ตีลูกไฟไปไม่แน่ใจว่าใช้ระยะไกลได้หรือเปล่าลองดูนะ อ่าใช้ระยะไกลได้นะครับเป็นการตียิงลูกไฟไป อ่าต่อไปเป็นการกดอนาล็อกนะครับจะเปลี่ยนร่างนะ อ่าเป็นร่างสีแดงนะอ่ามาดูกันนะครับ X X จะเป็นดาบฟันไปแบบนี้ อ่ากระโดด X อ่ายังเป็นการพ่นไฟเหมือนเดิม อ่าเราขึ้นบนแล้วก็ X อ๋อตีกรองนะครับแต่ว่าเปลี่ยนนิดนึงก็คือจะมีไฟมาด้วย อ่าอนาล็อกลงล่างแล้วก็ X ยิงลูกไฟเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่
まだ俺はやれる。
เดี๋ยวเรารอดูอันติกันดีกว่าเดี๋ยวขอ โดนอัดนิดนึงนะครับเกรดจะได้ขึ้นนะ
ギワギワシュートだ。
โอเค
くらえ。敵を固定して一点を狙う。ドリルを応用して使えば。
Complete โอเคเกรดมาแล้ว มาดูท่าอันติกันนะครับของ Hibiki ท่าอันติก็จะกลายเป็นร่าง ร่างอาร์อาเมดหรือเปล่าไม่แน่ใจชื่ออะไร ร่างที่มันมีดาบอะครับ อ่า ก็จะเป็นร่างสีแดงแต่ว่ามันจะมีลวดลายที่ทองแล้วก็ถือดาบ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ไง อ่าท่าทองเป็นนักรบ นบนักรบญี่ปุ่นนะครับ อ่ามาดู X นะครับ อ่า X จะเป็นการฟันดาบไฟไป ต่อไปกระโดด X อ่าเป็นการพ่นไฟสีแดงนะครับเปลี่ยนสีนิดนึง ต่อไปอนาล็อกขึ้นบนแล้วก็ X เป็นการไปตีแล้วก็ กระเด็นเหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยเปลี่ยนมากเท่าไหร่ เอา อนาล็อกลงล่างแล้วก็ X อันนี้เป็นการพ่นไฟ พ่นจากดาบ มาดูท่าไม้ตาย อันนี้ท่าไม้ตายนะครับ ชาร์จดาบนะครับ แล้วก็เหวี่ยงฟันไปเป็นคลื่นพลังนะครับ ก็ถือได้ว่าแรงอยู่นะครับสำหรับ Mask Rider Hibiki โอเค เดี๋ยวมา มาลองลองเล่นกับบอทดูนะครับ ว่าตัวนี้จะเอาไปสู้กับบอทหรือว่าเอาไปเล่นกับเพื่อนเนี่ย จะโอเคหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็น Mask Rider ที่ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้ในการเอาไป พี วี พี นะ อ่ะมานะครับ ตัวแรกก็ ออกเป็น Hibiki แล้วก็ Mask Rider เอาเป็นดาบเหมือนกันอ่ะไม่เอาดาบ เอาที่มีอาวุธเหมือนกัน เอา Shadow Moon ไปเลย Shadow Moon นี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็น Kamen Rider หรือว่า หรือว่ามันเป็นตัวร้ายในเรื่อง Kamen Rider Hibiki วี เอส Kamen Rider Shadow Moon ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเป็น Kamen Rider หรือเปล่า แต่มันคล้ายๆไง อ่ามาดูกันนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นปีศาจมากกว่านะ น่าจะไม่ใช่ Mask Rider หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ขอถามคนทราบรู้แล้วกัน อ่ะ กด X ออกไปก่อนนะ กดก่อนได้เปรียบ อ่า เราสามารถตีนานๆได้ก็คือกด X รัวๆไว้ อุ้ย อุ้ย โดนแล้ว โดนลำแสงไฟฟ้าแล้ว อุ้ย ไม่ติด อุ้ย ไม่ติด นี่ เอาไปก่อน เอาไปกิน รัวโครงนะ อุ้ย เรียบร้อย นี่ เอาไปกิน เอาไปกิน ถือได้ว่าน่าเล่นอยู่ครับตัวนี้ เพราะว่ามัน มันทำให้ผู้ต่อสู้สตันได้ นี่ระยะไกลเขาก็มีฮะ แต่ว่าระยะไกลไม่ค่อยแรงเลย นี่ เรียบร้อย ระยะไกลนะ
今度こそお前を地獄へ送ってやろう。
ตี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  เรียบร้อย นี่ไง โอ้โห โดนแล้ว
この光を受けろ。
โอ้โห โดนลำแสงไฟฟ้า นี่เอาไปกินอีกรอบนึง ไปโอ้โหอันติมาแล้วลอยเลยกระเด็นเลยครับ อันติต้องเจอกับอันตินะ เอาอันติไปกินก่อนชาร์จดาบนะครับ ต้องคาถาไป finish จบเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเตะละท่าของเขาเนี่ย ฝ่ายตรงข้าม แทบจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโดน stun อยู่ แต่ว่าในอนิเมะนะครับในไม่ใช่อนิเมะดิในซีรีส์ของเขาก็เป็นแบบนี้จริงๆนะ สมมติว่าเอากลองไปติดที่ปีศาจเลยเนี่ยปีศาจจะขยับตัวไม่ได้ ก็จะโดนตีตีจนตุยไปเลย ต่อไปลองเอาลองต่อสู้กับตัวที่เป็นความเร็วด้วย นะครับ ลองลองดูกับคาบุโตะบ้างนะคาบุโตะก็จะเป็นรุ่นหลังมา ของ Hibiki นะครับก็คือภาค Kamen Rider Hibiki versus Kamen Rider Kabuto ลองมาดูกันบ้างนะครับรุ่นก่อนกับรุ่นใหม่นะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ มีใส่กางเกงในด้วยนะครับ Hibiki เรา ไม่แน่ใจเตี่ยวหรือเปล่าเกงใน เอ้ยเขายังไม่ cut off ไม่ cut off ก็โดนมาก่อน ไป ไปโดนไปก่อน เทพไม่ได้ขยับเลย ไฟไปกินนะครับน้ำมันก๊าซ นี่ อืม โดนสตันอีกแล้วโดนสตันอีกแล้วไปนอนคุยกับรักมะม่วงเลยนะ เอาลูกไฟไปกิน แคทออฟไม่ได้นะครับ โอ้โหโดนสวนนะลูกนี้ อุ้ยไม่โดน นี่แคทออฟหน่อย เรียบร้อยตุยไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะใช้ความเร็วได้เลย โอ้โหโดนฟันสวนมา โอ้โหไม่ให้ตั้งตัวเลยนี่หว่าใช้ขวานหรือเปล่าฮะ เอาไปกินใช้ขวานใช่ไหม นี่ ลองให้เขาใช้ดูบ้างไหมอ่าแล้วให้เขาต่อยมา อ่าต่อยมาหน่อยต่อยมาหน่อยครับ ทำไมเขาไม่ cut off cut off แล้วอ๋อโอ้ย อ่า cut off ได้ก็เท่นะ อุ้ยเขาใช้ความเร็วแล้ว โอ้โหความเร็วก็โดนนะความเร็วก็เห็นนะ โอ้โหโดนไรเดอร์คิก อุ้ย เรียบร้อย เขาจะตุยแล้วขอใช้ ขอใช้ท่าไม้ตายหน่อย นี่ปิดฉากท่าไม้ตายปิดฉากนะครับหนีไม่พ้นเพราะว่ามันตีกวาดนะครับ <laughs> มันไม่ได้ Kamen Rider ตัวอื่นที่มันยิงเป็นเส้นตรงอันนี้มันตีกวาดก็เลยโดน ที่อยู่ ในบริเวณนั้นนะครับ โอเคตัวที่สองผ่านไปนะครับ เดี๋ยวลองเจอกับพวกรุ่นใหม่ดูบ้างนะครับว่า จะสู้ได้หรือเปล่าแต่ผมว่าชิวๆนะครับ ตัวนี้นี่ เป็นตัวนึงที่เอาสามารถเอาไป พี วี พี ได้ ถ้าเล่นกับเพื่อนนะ สองจอยไปเลยครับ จริงๆแล้วเกมนี้มันเล่นได้สี่คนนะ ก็ถือ Kamen Rider Hibiki วี เอส Kamen Rider Ex-Aid ปีศาจกับเกมนะครับลองดู แต่ว่าชุดของ Hibiki นี่ค่อนข้างที่จะ
説明書を読まないのか。俺のプレイングスタイルだ。
น่าเกรงเกรงขามนะเพราะว่ามันรัดเนื้อแล้วก็ดูเป็นปีศาจนะ ไม่เหมือนกับยุคใหม่ๆนะ ยุคใหม่ๆเป็นตัวตลกมาแล้ว นี่ เดินไปไหน ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ เคยเห็นไหมกองกีฬาสีอ่ะเออตีกองกีฬาสีครับอย่างเงี้ย นี่ ลอยไปเลย อันนี้ อันนี้จุดไฟก่อน จะจุดไฟนะครับแต่ว่าตีกองกีฬาสีตอนนี้ อ๋อ อ๋อมาเดี๋ยวจุดไฟกีฬาก่อนนะครับ โอ้โหไม่ติด <laughs> โอ้โห
キーン。
เดี๋ยวจุดไฟกีฬาก่อน เดี๋ยวไม่ติด จุดไฟกีฬาเรียบร้อยติดเรียบร้อย
攻略しがいがありそうだ。
วิ่งคบเพลิงนะคนนี้ นี่ โอ้ยโดนสตันได้ด้วยนี่หว่า ของมาสค์ไรเดอร์เอ็กซ์ แต่เราสตันกว่าดูครับทำอะไรแทบไม่ได้ โดนตีไปแล้วนี่ คือรอวันตายอย่างเดียว
行くぞ。
โอ้โหเฮ้ยเขาพ่นไฟได้ด้วยเนี่ย โอ้โห เอา เรารอเกตเพิ่มเต็มหน่อย รอเกตรอเกตรอเกตอยู่ตีมาหน่อย
患者の運命は
โอ้ยร่างอะไรเนี่ย
俺が変える。
ร่างมุกเกนหรือเปล่า มุเทคินะไม่ใช่มุเกน
これでフィニッシュだ。
โอ้อันนี้ท่าของเขาอลังการนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ท่าของ มุเทคินี่ ลองดูท่าของเราบ้าง อ่ะลองดูลองดูนะครับว่าของใครแรงกว่า <laughs> ฟินิชเรียบร้อย ดูชุดเกราะของเขาค่อนข้างที่จะสวยและก็เท่ใช้ได้ เป็นนักรบโบราณนะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ Kamen Rider Hibiki ก็คือ Kamen Rider อันดับที่หกของยุค เฮเซไรเดอร์เฟสที่หนึ่งนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวนี้สรุปเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นี่สามารถ นำไปเล่นกับเพื่อน พี วี พี ได้ เพราะว่า stun ของเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ stun ได้สองอย่างแล้วก็สามารถตีระยะ ไกลได้ และอีกอย่างก็คือ skill แต่ละ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรง ตีกลองทีเดียวนี่ครึ่งหลอดปาไปครึ่งหลอด ยิ่งเรากด X ย้ำไว้เนี่ยมันจะตีนานยิ่งขึ้นก็ ถือได้ว่าเป็นข้อดีของเขานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการทำทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
Holding on to breaking ties, lost within the space that hides.